หยังวะ เป็นยามันหยังน้อบัดเนาะ วะ ไม่คืนวะโอ้ยไปทั่วไปหา ถูรุ่นไม้นะ 089-647-1234 โทรบ่ได้วะ เป็นหามันหยังวะ โอ้ย เนาะยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ
เอา เฮ็ดหยังผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยไปทั่วไปหาศูนย์ว่าพันดวงไงนะ
เอา
เอ้าจะมาใส่
ข้อยก็ออกมาจากบ้าน ข้อยก็ว่าสิไปพุ่นล่ะ
ห่วย พอดีตัว พาไปนะ
วายไปยังไงก็ไปบ่ได้ ดาวเทียมข่อยล้ม
โอ้ยสัมพ่อแม่นล่ะเมีย ข่อยโทษหยังก็บ่ได้เดี๋ยวนี้
เอา
เฟซก็บ่มี
เอา
ไลน์ก็บ่ได้ โทรไปศูนย์ก็บ่ได้นี่มันเป็นจังไดนี่
เกี่ยวหยังกันนี่
โอ้เจ้าว่าดาวเทียมล่มหมดบ่
เอา
พาไปนะพาไปนะ รถเจ้าบ่
เออรถข่อยนี่แล้ว
เดี๋ยวพาไปนะ
ไปจังได๋ยังวะดาวเทียมล่มไว้วะเนาะ
มันเจอกันก็ดาวเทียมล่มเดี๋ยวนี้แหม
เอา มันก็เกี่ยวข่อยก็อยากอายคนตัวเสียข่อยไปแบบนี้บ่
อายจังไดรถก็เติมน้ำมันบ่ได้เกี่ยวกับหยังก็ดาวเทียมเดี๋ยวนี้
ข่อยรถเติมน้ำมันอยู่ เสียข่อยไปสิข่อยอยากอายคนตายไปตลาดทะเลบ้านนั้นผู้ใดเห็นเขาเอ้ยผู้ชื่อว่า นึกว่าดาวเทียมล่มมันไปบ่ได้เสียข่อยไปจังซี่ข่อยบ่ไปหัวหาแล้ว
จะมาจากบ้านบ่
เออเขามาจากบ้าน
เขาหาแต่เบิ่งได้บ่
โอ้ยก็เบิ่งได้เนาะโทษข่อยก็เบิ่งกันไอ้ บุญมามาว่าหันนี่
เอ้า ที่มีก็เบิ่งได้อยู่
เออก็ลงเฮียนมากก็ยังว่ามาแล้วก็ดาวเทียมข่อยล้มก็ยังว่า
เอ้า ดาวเทียมล่มของข่อยคือเบิ่งบ่ได้บัดนี้โทรทัศน์คือเบิ่งได้เอ้า
ได้มันสิเกี่ยวหยังกันเดี๋ยวนี้
โอ้ยมันก็เกี่ยวอะเนาะ โทรศัพท์ข่อยก็เบิ่งบ่ได้โทรก็บ่ได้ไลน์ก็บ่ได้ Facebook ก็บ่ได้เข้าหยังก็บ่ได้เดี๋ยวนี้ป้าพาก็ไปศูนย์มาพระดวงเนี่ย
ไปบ่ได้ ก็ยังว่าดาวเทียมไข่หลม
มันล่มอยู่ในเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เนาะมันสิหลมจังได๋ล่ะไปๆๆข่อยพาไปเบิ่งไป โอ้ย นี่ มาเบิ่ง เนี่ย เป็นยังว่าดาวเทียมล่ม
โอ้จมลิฟต์เลย ว้าย ดาวเทียมล่ม
เออ
เฮ้ย หาเอ้ย
เอ้า บ่ขึ้นซอยบ่
บ่ ขึ้นรถ เฮ้ย
โอ้ย ควันสิมาเอาขึ้นซอย อุ้ย เฮ้ย มันแล่นอีหลีเว้ย